สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่วัดบ้านหนองบัวบาน มาเบิง แขวพญานาคเพิ่นว่าเห็นเลขอยู่หลายตัว แต่ว่า ต่างคนต่างเห็นเนาะแต่ว่าผมเห็นแล้วเนี่ย
ติดตามหนูให้แน่เด้อเบิ่งแล้วรวยหาเก้าติดตามให้หนูไป
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วติดตามกดกระดิ่งให้แล้ว
ติด โอ้กดกระดิ่งโอ้รู้จักมันกดกระดิ่งให้แล้วว่าซั่น
โอ้เก่งอยู่เนาะ
<laughs> ว้าวเก่งอยู่
ตั้งช่วงได้พุ่นละ
แต่
ตัดต่อภาพวิดีโอได้เบิดละ
โอ้ค่ะค่ะเก่งเก่ง
เห็นบ่เห็นบ่ตอนนี้
เบิ่งถ่ายให้ไปเบิ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นหลักฐานพอ FC มามันก็ได้รู้น้องหนูเด้
บ่
ค่ะ
ตัดต่อวิดีโอก็ได้อยู่
โอ้
เขียนยังได้เบิดอยู่
ค่ะ
โอ้มันเห็น
ตาแล้วเห็นบ่ เห็นตัวเลขบ่คะตา
ยังบ่ได้เห็น
64คักๆแหละแต่ว่าจักสิออกบ่ออกเนาะ
อ้น64หนุ่มพระท่านเห็นนั่นเห็นแต่หา
พี่มาส่องเบิ่งพี่
ใส่
นี่อยู่เขตนี่
แล้วแต่คนเห็นเนาะ
4บ่น่ะ46คักๆนี่
ทั้งๆกันเหรอคะ
เออนี่ 4คักๆ
โอ้
นี่6
อ๋อค่ะ
46บ่เบิ่งคักๆเด้อ
ตาเห็นบ่ตา
เบิ่งคักๆ
46ว่าซั่นนี่ว่านะคะ
46นะอาจสิเห็นบ่คือกัน
46 46นะคะ
โชคไปโชคมันเด้อ <laughs> แม่นบ่
อ้าว อัน ครูเทิงเป็น 7 ครูเทิงเป็น 73เด้
มือเห็นก็บ่เบิ่งอยู่น้ำสร้างก็เห็น 07
เอ้า เห็นอยู่ขอบน้ำสาง
ครูเทิงนี่ 73
อยู่วัง
เอาละค่ะตา
เนี่ย
เห็นเป็นตัวใด
ตัวเทิงนั่นแถวเทิงเป็น 73
เนี่ยเบิ่งบ่คือกันดิ
นั่นแล้ว
ตัวล่างนี่เป็นนั่น19นั่นน่ะ
นั่น
ล่างนี่ 19นั่นน่ะ
73 กับ19แล้วค่ะตา
โอ
19 ตัวเทิงนี่มัน73
้
อืม
3อยู่ด้านตะวันตก
ค่ะ
ตัว7นี่อยู่ทางนี้
ถ่ายไปเบิ่งก่อน
อันนี้
ค่ะอืม
เห็นแล้ว
แต่ว่ายามเราถ่ายภาพคือบ่เห็น64ว่ะมันอยู่ในเนาะ
มันอยู่ในมันอยู่ข้าง
คันอยู่จังซี่ใครอยู่นี่
ค่ะ
โอ้กันเตือกกันเตือก
ชัดเจนอยู่ ชัดเจนอยู่นี่
กันเตือกเตี้ยนึงนี่คนนี่แน่นนั่นนี่
73 ตัวเทิง
แน่นบ่มีหม้องเข้าพุ่นแล้ว
<laughs> ถึกแต่แม่ป่วย
ตัวล่างนี่19
โอ้เห็นบ่คือกันนี่นี่
นี่ 19 เทิงครูเทิงนี่มัน73
โอ้คุณตาเราเห็น 73ข้างล่างเลย
อีกแล้ว เบิ่งแล้วมันสิ
19นะคะท่านผู้ชม
แม่นบ่
ค่ะ อันนี้ก็เห็นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะกับโปรดใช้
เห็นบ่คือ
โอ้หลาย
วิจารณญาณ
กัน
คนก็มาเบิ่งก็บ่คือกัน
ในการรับชมรับฟังค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม
แล้วมันเข้างวดนี้งวดหน้าจะค่อยสิว่ากัน
เออ
รอบมึงก่อน
ค่ะ
โอ้เขี้ยวเดียวเขี้ยวเดียว หลายตัวเด้อ
ค่ะ
โชคไปบุญมัน <laughs> แต่โชคไป
ค่ะ แล้วแต่เนาะ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่โชคแต่ดวง
แต่บุญวาสนาไป
ค่ะ
หลังมันนั่นเลยก็ ครูเทิงนี่73ก็คักอยู่แล้ว
แม่นบ่เก็ดซ้ำก็คักติ เบิ่งผมเบิ่งอีกดูบัดนี่
มา นี่
เนี่ยผมเห็นก็เห็นตัวเก่าอยู่เนาะ
ตัวเก่าอยู่บ่
6 4 6ตัวเก่าอยู่ดิ
ตัวเก่าบ่
แต่ว่าตัวไตมันเป็นมั่วๆอยู่
ตัวใต้ ด้านตะวันตกทางมันเป็นเก้า
เนี่ยผมมันเห็น46 46เบิดที่วัน ผมมันเห็น46 46มาเบิ่งวันที่เห็น46 2คู่บัด
นี่หกสองตัวพอกันนะ
อยู่ตรงใด
เจ้ามันเห็นไปจังหนึ่ง
อันนี้มัน ตัวเทิง73ตัวล่างเลย
โอ้ยโทรศัพท์เปิดมันลาย
นี่อยู่ในนี่ เขียวพี่เห็นตัวใดเจ้านั่นน่ะ ข้อยเห็น46เจ้าเห็นคือกันบ่
โอ้ยนี่นะ
เขียวในพุ่น
อำโทรศัพท์ลูกมาถ่ายด้วยมันแจ่มของแม่มันหนาลาย มันมั่วของลูกแฮงมั่ว
อันนี้แกล้งอยู่แต่ว่าบ่เห็น
กล้องมันมั่ว
พุ่น
เบิ่งเด้อ
แถวในพุ่นเด้อ แถวในแถวในเบิ่งแถวในพุ่น
กลับคืนไปยัง
แถวในพุ่นแถวกงห้อมนี่นั่น
เขียวตวงพุ่นเห็นบ่เลี้ยวไปตะเบียก็เห็นสี่
นี่บ่
นั่นละนั่นละนั่นละนี่นั่นละ
นั่นล่ะเขียวนั่นล่ะ
เรียกความบ่มันมั่ว
เด้อปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานได้มาสร้างมาแปลงน้ำเพิ่น
มันเจ็ด มัน73อยู่หั่นน่ะ
เนี่ยเพิ่นเห็น 73 เนาะ
ตัวแถวใต้มันค่อย91
กับ 73กับหยังก็กับ91ติ
19 91
โอ้
แล้วมื้อแลงเพิ่นก็นำไปบอกดอกโตโกงโตบอกนั่น
เดี๋ยวก็เฮ็ดใหม่กัน
ถูเบิ่งตาเปล่าบ่ได้
ถ่ายไปให้ผู้อยู่บ้านเบิ่งนะ
เจ้าเห็นตัวใด
เห็นคือกันบ่
บ่ได้เตะเข้าโกเจ้าของเด้
ฮะ
เลขรถเฮาหั่นล่ะแม่
เออ
เนี่ย คนละอย่างอีกแล้ว
อืม
พอมันงามอีหลี
ของเจ้า เป็นคนละตัว
อยู่ที่ด้านในนู่นแหละครับ
เออหน้าไหนล่ะ
อันที่สามนั่นแหละ
โอ้ย ข้อยก็บ่เห็น ตาข้อยบ่ดี
โทรศัพท์ก็แกล้งคือบ่เห็นเลย46เห็น46แต่ว่าผู้อื่นก็เบิ่งไปจังหนึ่งเนาะ สิไปเบิ่ง บ่อน้ำอีกบัดนี้ ไปเบิ่งบ่อน้ำอีกดูบัดนี้ บ่อน้ำก็บ่เห็นมื้อนี้ <laughs> บ่อน้ำก็เห็นเป็น70 7050นี่ล่ะ0หรือ9วะ โอ้น้ำออกเลยดินี่มัน เห็นน้ำแล้ววันนี้ เห็นน้ำแล้ว โอ้เลิกอีหลีนี่ เห็นน้ำแล้ว น้ำก็เห็นแล้ววัน70เนาะเนาะ เป็น70ตัวใดวะ เห็นตัวเก่าอยู่ ไปเบิ่งพญานาคตัวนี้มันสิเป็นตัวใดวะ พญานาคสองตัวตัวนี้ สิเห็นเลขบ่ ยังบ่เห็นอยู่ เบิ่งทางนี้ดูว่า บ่เห็นอยู่ ตัวที่สองนี่บ่ เห็นตัวเลขเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผู้ขาก็ จบไปแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาอยู่วัดบ้านหนองบัวบาน ผู้ขาก็เห็นเลขอยู่ในปาก พญานาคอยู่แขวเพิ่นเขี้ยวเพิ่นครับ คือ64ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ